มาเที่ยวเล่นแถวทรงวาดก่อน แล้วก็มาหาอาหารทาน ก็เลยตัดสินใจว่าเราจะทาน Dimsum กัน วันนี้รู้สึกอยากกินซาลาเปามาก เลยแวะที่ฮั่วเซ่งฮงบนถนนเจริญกรุงใกล้ๆกับรถไฟฟ้า MRT สะดวกสบายมาก อาหารก็อร่อยดีนะ แล้วก็ออกไวด้วย ร้อนกรุ่นเลยทีเดียว อันนี้เป็นซาลาเปาไส้หมูแดง ไส้เยอะล้นทะลักเลย ซาลาเปาเป็นแบบนุ่มฟูสีขาว พี่ทัศน์กำลังกินขาไก่น้ำแดง เอสั่งเอง รสชาติก็พอโอเคอยู่นะ แต่ยังไม่เข้มข้นมากเท่าไหร่นะ เผือกทอดเขาเสิร์ฟมาอย่างเบาฟูใช่ไหมดูน่ากิน เสียแต่ว่ามันไม่ร้อน เขาคิดยังไงมันไม่ร้อน
ตัวนี้เขาจะมีแบบว่าต้องหมุนซ้าย หมุนขวา มีโยกกลมๆข้างบนเบาๆ มีซูม เป็นไงล่ะ ดูไม่รู้เรื่องใช่ไหม เราธรรมดานะ นิ่มๆดีกว่า ฮะเก่าเข้าปากไปแล้วครับท่าน ผ่านป่ะ ได้
มีผัดฮ่องกงหมึกเยอะมาก หมูแดงอยู่ไหนฮะ